ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บูธ KTM นะครับผม ว่า KTM รู้สึกจะมีเปิดตัวอยู่ประมาณ 2 รุ่นนะครับ หรือ 3 รุ่นเนี่ยแหละ เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าว่ารุ่นอะไร โอเค นี่ KTM นะครับผมก็จะมีทั้งหมด แบ่งเป็น 3 คลาสนะครับ เป็น Travel นะครับ แล้วก็ Super Sport แล้วก็ Naked นะครับผม ตัวที่มาใหม่ก็น่าจะเป็นตัว Travel เนี่ยแหละ ตัว KTM 790 ตัวนี้ ตัวไหนนะ นี่ตัวนี้เลย นี่ เป็นทรงลุยๆ เที่ยวๆ นะครับผม เป็นล้อซี่ลวด นี่ซี่ล้อซี่ลวด เป็นเฟรม ถักนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ไม่สูงนะครับ ผมสูง 171 ก็น่าจะคล่อมได้แหละ ส่วน นี้แผงหน้าจอเป็น LCD นะครับ ก็ประกับฝั่งซ้าย กับฝั่งซ้ายนี่มีปุ่ม มีฝั่งขวา
ราคาใกล้เคียงกับราคาใกล้เคียงกัน คือเหมือนอะไรแต่งคู่บุญกัน
อ๋อ นี่เป็นประมาณนี้นะครับผม โช้คเป็น WP ด้วย หัวกลับ ดิดคู่นะครับ ถัดมานี้จะเป็นตัวเดียวกันไหมวะ น่าจะใช่ตัวเดียวกันคนละสีสีขาว นี่ตัว แข่งลงสนามนะครับ เอามาโชว์ด้วย แล้วก็ ดู 1,200 หน้า KTM จะเป็นประมาณนี้แทบทุกคลาสเลยนะ เนี่ย เป็นแบนๆแหลมๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ นี้เป็น KTM Duke 790
ผมเห็นมีน่ารักคนเดียวอ่ะ
แต่ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปมาไม่
RC 390 นะครับผม นี่เป็นตัวเก่าแล้ว เฮ้ย หน้าสวยเหมือนกันนะครับ KTM 200 น้องเล็ก คันเริ่มต้นนะครับผม อยู่ที่ 99,800 นะครับ ประมาณนี้เลย ไม่ โอเค ก็ บูธ KTM ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ใครสนใจก็มาดูได้นะครับ ค่ายส้มเลย KTM